อันตู้บ่แม่น ยังก่อนเหล้าอะนะ มันนี่พอดีมีเหล้า บันไดในประตูเหล้าหลายก็พอดีลักเข้าพวนมาซ่าว่าดิมาไว้บ่ได้เลย เอา วันนี้ตัวข้าพเจ้า จุดธูปดำสองเหลี่ยมเทียนดำสองเหลี่ยม ขอบอกหมู่พวกข้าพเจ้า เคยอยู่เคยกินนำกัน เคยทำงานสนุกสนาน เคยร่วมทุกข์ร่วมยากนำกัน เคยยืมเงินทองกันใช้ ทั้งๆที่ข้าพเจ้า มีเฮียนซานอยู่ มีรถลาขับ มีพ่อแม่ข้าพเจ้า มีแต่ความสุขความเจริญ แต่ว่ามนุษย์มนา อิจฉาครอบครัวกู ปล่อยแซงพ่อแม่กู ให้ปวดแข้งปวดขา ปล่อยแซงการค้าการขาย ของกูได้จมหาย มื้อนี้คืนนี้ คืนเดือน 6 จะค่ำบ่นี่หามันเลย เจ็ดค่ำเนาะ ตกเจ็ดค่ำ ขอให้พระราหู เทพราหู จึงถอนคำสาป คลายคำสาป ให้ตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด ถ้าอีใดบักใด ครอบครัวใด เคยจุดธูปจุดเทียน ปล่อยแซงครอบครัวกู ถ้ามึงก้มหน้าก้มตา ผ่านทางสามแพร่ง ทางสี่แยก ไปคมสาปนี้ ตีกลับไปหาครอบครัวมึง พุทธนารายณ์ ธัมมังนารายณ์ สิ่งใดบ่ดี ของอัปรี ธรณีกรรแสง ในตัวข้าพเจ้า ในเฮียนซานข้าพเจ้า ขอให้ออก ขอให้คาย ความทุกข์ความยาก ความเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดแข้งปวดขา ให้ออกจากธูปดำด้วยเถิด
ออกจากธูปดำด้วยเถิด
อันซ่อนของเซ่นไหว้เด้อ เบิ่งแหน่ ถ้วยกันได้ จะเฮ็ดได้ถ้วยมันจะแตก
จ้า
พ่อทันบ่นี่นะ ทันเนาะ นี่ก็แดง คนอ่อนซ้อนเด้อ
ถ้างวดนี้เข้าอีกนี่ บ้านนี้กิน
คุณนาย
ไม่ต้องทำอะไร
คุณนายมีเกียนตู้บ่ เกียนตู้นะ เกียนนะ สมมติเกียนตู้ เหมาเกียนพวกนี้ก็ได้
เกียนตู้คือรถ รถ รถ
เหมาเกียนตู้ แต่ว่าต้องเรียงระดับให้มันถืก อันที่ 1 2 3 4 5 เรียงกันไปเรื่อยๆ อย่างตัว พอถืกเลขสองตัวกับฟันสักยาไปเรื่อยๆ ย่างไปอย่างตัว
เอาอะไร
ตอนนี้จะไปกวดตัว ถ้าหมามันยังกัดคนอยู่บ่กัดกันอยู่ อันนี้บ่ม่วนซื่อๆดอกเด้อ
เปื้อนเลย
ฮะ โอ้ย เอา เอา
เอาเด้อ
บัดนี้ตัวข้าพเจ้า เทียนสี่เหลี่ยม ธูปสี่ดอก เอา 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 คนที่ฟ้า แล้วกินน้ำปานะก่อน เอามาก่อน บ่ต้องจับดอก เดี๋ยวก่อน คือยังดอก คือเฮารักเขานี่เนาะ
เฮ็ดหยังเผาๆ บ้านมาลักเขาเฮ็ด
คือยังรักเขานี่ล่ะ บ่ ลักเลขเขาเนี่ยนะ นั่นล่ะก็ยังรักเขาเนี่ย
ระวังเลยมันกัดกันใส่
เห็นว่าเปลี่ยนเลย
มันมีอยู่เออตรงนั้น
โอเคเคยจ้ะ
ตาม
โอ้หมดแดงเนาะ
ผมจะไปจับมันเด้อ
อย่าไปจับมันมันจะแตก
โอ้ย
ให้มันกัดเนี่ย
เดี๋ยวจะลาม
จับท่านมันจับกัดปืนทางนี้มันด้วย
คนก็สิตกเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
แต่จะฟังหายยี่หรอก
เออ
มันบ่มา
เฮ็ดฝ่ามันมาลัก
แล้ว
เอาไปทั้งพูดแล้วบ่มา
แต่ว่าหมู่เฮาเนี่ยกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มลำบากได้เนี่ย เนาะ แม่นบ่ล่ะ
จนค่ะคนจนนี่แหละปู่เนี่ยลงเรือลำเดียวกันลงเรือลำเดียวกัน
ปัดพวกเขานั่งอยู่ทาง เราจะเว้าเรื่องคนบ่ดีสองคนเด้อ
จะได้ไหมนี่
คนนายเดี๋ยวจะเว้าเรื่องคนบ่ดีสองคน สองคนนี่นักข่าวสองคนนี่บ่ดีเด้เนี่ย เอาอีหลีเนี่ยนักข่าวสองคนนี่ออกข่าวเลยเป็นคนบ่ดีเด้เนี่ย เอาอีหลี มันเนี่ยเขาถือเลขจนเขาถือพวกละล้านนึงเสีย เขาถือหลาย บ่ ทั้งช่องเขาอะน่ะ มันนี่ก็ส่งให้พวกนี้ใส่พวกนี้ใส่เป็นพวกละแสนสองแสนมาเท่าได้5 บาท อันพวกก็นั่งนี่สิเขาส่งไปให้นั่นสินะ เขาได้หลายก็เขาเนี่ยนะ
สาธุ
แม่นบ่ล่ะ
สาธุให้เลยบนเขาเพราะ FC
เอ้
ที่ได้ให้ค่ากาแฟเนี่ย
พูดไหนว่าเขาอันกินแล้ว
โอ้ยซ้ำจะได้คลิปกับ ซ้ำจะได้คลิปกับดากด้านหมดละเว้ย
เอา ต้องกระดกเนาะเดี๋ยวเรื่องคนเดี๋ยวมาพอผลรู้ว่าจะคือมาจะได้
มันไม่มาหรอกมันไปแล้ว
มาดอกผลมาตกดอก
ให้มีลม
ที่แล้วคนตกพอดี ที่แล้วล่ะ
เอาคนมาในเด้อปู
โอ้จะคือมาผลมาถึง โอ้
โอ้นี่ได้ห่ม
ตัวข้าพเจ้ามีขนาดกับขันแปด ขอยกขึ้นบนหัว ขอขมา เจ้าพ่อศรีลงจางวาง ที่เป็นเจ้าเมืองสุรินทร์ หรือเจ้าพ่อสร้างสามเสียน หรือเมืองสร้างเมืองนี้ บัดนี้ตัวข้าพเจ้า บริมาตรลบหลู่รูวิชา มีสีปันซาหาบ้านลือ มีกระดูกสร้างซึ่งกระดูกคนบัดนี้ผู้ขา และอาบน้ำแต่งตัว มาแต่เตือนแต่เศร้า มากระดูกมาดูกระดูก ตาไปข้างซ้าย เห็นลอตเตอรี่ใบนี้ แต่พวกขามีเงินแค่50 บาท ขอนิมนต์เจ้าที่เจ้าทางผู้มีศักดิ์หลักเมืองผู้ละงึมผู้คมหาถาด ผู้เลขซี่ บัวพันขัน ผู้พัน จับผู้ดวงยาดี ผู้เขียวยาจันยากาผู้หารผู้คำสิงยาคำพุนเจ้าไห้เจ้าหน้าผู้ตาแปดศอกเอาออกไปเลย
เอาออก
เอาลูกด้วยนะ
ออกเลยเลขแล้วเอาไปเลย เลขให้ไม่ไหวเลยมีคนตกเอามาจับเร็ว จับสองคนเนาะ มันคุณจะมาแล้วจะกำไทยเลยหามไทยเลขเลย
เอาออกมาฟังนี่ ออกบ่ปูหรือนั่งอยู่ไหน
ออก
ออก
ออกท่านนี่ก็เป็น
เอาเส้นมาสั้นจ้ะ
จะกำไทย
มาเนี่ย ให้ความร่วมมือไหมเพราะว่ามันจะได้ไวขึ้นออกออกจ้าออกลุกมาทางนู้นออกจ้าออกก่อนค่ะออกก่อน เอาใจสั้นเอามันจะได้ไวขึ้นเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ได้เลขออกก่อนเด้อออกก่อนออกก่อน
คันจับสองเลขอันนี้มือนี่ตีไม่ได้จับเด้อมันจะขึ้นเป็นตัวเองบัดนี้
จะได้ไวขึ้นไงเดี๋ยวผลมาแล้วจะไม่ได้เลข
ไม่มาแล้ว
มาขันน้ำมนต์เด้อแต่เก็บมาขัน
ที่บ่เฮ็ดบ่คือเขาเนาะนะครับแต่ว่า ปู่ยมราชนี่บ่ใส่มือจับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่กำหนดจิต นะครับกำหนดจิตให้ตัวเลข นะครับได้ตาม ที่ต้องการ เอาเร็ว แต่ ที่เพิ่นบังไว้นี่แอดก็บ่มั่นใจคือกัน
ห้ามบอกเด้อได้ตัวนึงเด้อเดี๋ยวตัวสุดท้ายไปเนี่ย
เด้อค่ะเลขอะไรเลขอะไร จ้าห้ามพูดถ้าพูดแล้วมันจะไม่ออกนะช่วยกัน
เรียบร้อยเอาลง
ห่วย
จ้าถ่ายได้แต่
ได้แล้ว
เร็วแท้
เจ้าของหน้าเจ้าของหน้ามาแล้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยโดนผมโดน ผมด้วย
เดี๋ยวโดนเด้อ โอ้ไปมาเจ้าของทีเจ้าของหน้าเด้อล่ะ สาธุ
เจ้าของนานี่เจ้าของนา
โอ้สาธุ
พิมพ์มานะครับท่านผู้ชม
โอ้ยแล้วผมลุกขึ้นเลยว่ะ หักออกรถไม่ต้องหักอะไร
มดแดงเต็มเลย
โอ้ยเร็วขับเด้อเดี๋ยว3 ตัวเด้อบัดนี้
คนก็สิมาโอ้เอาพ่อ
อาจารย์เป้ามา เอาสองตัวก่อนเป็น3 ตัวบัดนี้
งามครับท่านผู้ชมงามครับ
สวยมาก สวยสวย
อาจารย์เป้ามา
อาจารย์โอ้นี่ออกก็ได้มั้งคะเพราะว่าไม่มีอะไร
เลยไม่ต้องแปลเลยเนาะ
ไม่ต้องแปลเลยห้ามพูดนะห้ามออกเสียงนะจ๊ะห้ามออกเสียงนะ
นะ ยะ
ห้ามออกเสียงนะห้ามออกเสียงนะจ๊ะ
แตกแตก
ห้ามออกเสียงนะห้ามออกเสียง โอ้โหสวยมากกูข้าหนูขอถ่ายหน่อย
เอาเพราะมันอยู่คนตกเอา
เดี๋ยวจะขอจะถ่ายเอาสามตัวไปที่นี่ครับ
เอามา
อ่ะถอยค่ะถอยเลยช่วยกันช่วยกัน
ถอยถอยถอ ย
มานี่นั่งตรงกลางนี่นั่งตรงกลางจับคนละมือเด้อ
ร่วมมือฝนจะมาแล้วร่วมมือร่วมมือ
เอาแหวนพญานาคมาไป
ถอยก่อนถอยก่อนเด้อถอยก่อน
เลขนะครับท่านผู้ชมเนาะเห็นชัดบ่
โอ้ไวมาก
ชัดไหมครับท่านผู้ชม
ข้าพเจ้าของบูชา พระแหวนองค์นี้เป็นของที่ผู้สีโซ่ หรือของปูหรือพญานาค เขาจะขอบารมีด้วยเถิด
ใส่เบิ้งเห็นผมเบิ้งนั่นนี่
หืมสิเบิ่งอยู่บ่
เบิ้งครับ
ห่วย
นี่บ่ เอาเห็นตัวใดพิมพ์ตัวนั้นแหละ
อ่า
อย่ายุ่งดิ ไม่ได้มาเอาหอนหางนะ
หึ
เจ้าที่ดีๆเด้อ
ผมมองไม่เห็นเออนั่นแหละ
ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็พิมพ์
เจ้าของบ้านเจ้าของ
เห็นแล้ว
มานะครับ
ที่ไปเลยเดี๋ยวเราบอกกันทีหลังเด้อเดี๋ยวก็บอกกันทีหลัง
เห็นพิมพ์มาเลย เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ
เอามา
เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ
เจียนเมาเหล่า
เทียนเมาเรา เอานะครับพิมพ์มานะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ
เอาเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้น เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นเด้อเหลือสามตัวเหลือสามตัวได้แล้วสองตัวนะครับ
สองตัวใส่มาแล้วแต่ว่าพอเสียจะว่าใส่ถ้วยสีขาวน้ำกัน
ใส่สวยมันก็คือ
มันก็เลย บางอย่างจังน้อยนึงนะครับ
ครับเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ
นะครับก็คงจะไม่ตีความหรอมั้ง
บ่ต้องตีครับ
ไม่ต้องอุทธรณ์แล้ว
ชัดเจน
นั่ง
เนาะนะครับ
นั่งแบบจับคนละมือมันสามตัว
ก็
เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้น
เฮ้ยนั่นล่ะมือมันจับ
คนมันหลายนะครับท่านผู้ชมคนต่างคนก็ต่างอยากเบิ่งนะครับมีคน อย่างน้อนี่เนาะ
ถอยเด้อถอยออกถอยออก
นะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชมสามตัวเนาะ สามตัวนะครับ มาเนี่ยปานว่าโจรมาลักของเขาเด้อ
บ่เร็วเลย
เพราะเฮ็ดหยังก็ฟ้าวๆนะ
ฝ่าบ่
เออ
กันสั่นในไม้กันสั่นไม่มีนะครับ เลขสวยจริง
มันอยากถอนมั้ง
สวย
ครับผมใช่ครับใช่ครับเอา
ไม่ต้องแปลเลย
นะครับไม่ต้องแปลเลย
ไม่ต้องแปลเลยนะพี่น้องเนาะ
จ้า
ชัดเจนเนาะ ชัดเจนชัดเจนครับ
ที่ไปแปลหยังถ้าเรียกขึ้นพูด 7บาทแมันบ่
ให้ความร่วมมือกันดีมากเลยคุณไม่ออกเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมาขึ้นด้วยเทียน
เจนบ่ใหม่บ่
นี่คือบ้านเด้อ
เฮ้ยไปหาใหม่เขาเคี้ยวต้นละหมื่นนี่โอ้ บ่ไหวเลย เจ้าของทีเป็นมาเลยเป็นแน่
ปัดโคนไปเลย
ครับก็ขอบคุณทั้ง300กว่าท่านเนาะนะครับที่อยู่กับไลฟ์สดของแอดเนาะ
ครับผม
นะครับหลังจากนี้คนสุรินทร์จะพาไปที่น้องเฟิร์น
ครับผม
แล้วก็ไปที่อาจารย์แซม
ครับ
วันนี้จะเอาให้ถึงประมาณ2 ทุ่มกลับบ้าน เมื่อคืนนี้4 ทุ่มถึงบ้าน
ครับผม
ครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะแชมป์อยู่ที่คออร่อยมาก
อร่อยครับ
หิวจนตาลาย
ผมก็เห็นชัดนะเห็นชัดอยู่ครับ
ครับ
บอกใครเห็นกับพิมพ์เอา
เอานะครับก็ระวัง
พิมพ์บอกกัน
ตอนนี้ก็ได้ตาไปกระเสียได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลบกันให้ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวลบให้กัน
เอาได้3 ตัวแล้วบ่นี่
ตอบให้ได้ เอาเปิดเอาลงมาเนี่ยตอบแล้ว
เอาลองโอ้ โห
ห้ามออกเสียงนะครับ
ตอบแล้วเด้อ
ห้ามออกเสียงนะคร
ร่วมัมือกันร่วมมือ
บ
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
กัน
ตัวไหนเนาะเห็นเนาะ
โอ้ยนี่เบ้านี่เบ้านี่เบ้า
ไหน
อุ๊ยอันนี้งามแต่ว่า
ครับ
ใครเสร็จแล้วออกไปเด้อ
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เขาเจ้าอ่ะท่านคนสุรินทร์เขาไป
ผมคนสุรินทร์เขาน้ำแน่ครับ
แน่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 เอาให้ผมออกได้สั่นเขาอะไรได้ถ้าคอยบ่ออก โอ้ยมันหลายคนนะครับท่านผู้ชม ใจเย็นๆเนาะได้เห็นครับได้เห็นครับ คนมาหลายนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยนะครับ ที่เห็นอยู่เมื่อกี้ นะครับแอดว่าที่เบาๆดอกมันก็จะผู้ใดพิมพ์มานี่ไหม แมนครับแมนครับโอ้ยเลขงามนะครับระวัง ระวังโต้หนาเนี่ยเด้อที่เจ้าเขียนมาเนี่ยนะครับคุณนวรัตน์เด้อ นะครับ ระวัง ตัว6กับ9เนาะ ตัว6กับ9เนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวให้เขาเจ้าเบิ่งก่อนนะครับ ไอ้ไปหยาเขาก็อยากอายไทบ้านเขา เห็นเจ้าเห็นตัวไหน เขาไม่พูดเขาไม่พูดไม่พูด เอาก็ต่างคนต่างเบาๆแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> ทุกคนมาที่นี่นี่เรื่องเลขนี่เป็นใบกันหมด
คนใบ้
มีแต่คนใบ้นะครับเอาท่านผู้ชมที่ ไม่พูดนะจ๊ะ ไม่พูดอีกแล้ว เอา
เคลียร์1 2 3คน เคลียร์ไหมครับพี่น้องพี่น้องสิเห็นสุกคนนะ ตัวหนึ่ง
ไอ้ตัว
เขาก็บอกว่าขอให้ คนมาก
เขามุมแล้ว
มันเขามุม
เขียนให้
ปูอยู่นี่ผู้ขา
เอาออก
ซื้อปูครับหลังขอให้ว่าอยู่นี่ว่า
โอ้ยหมดเริ่มกับสวง
ยกอยู่นี่ให้คนนี่พอถึงทุกคนเดินซอยเขาแน่บางที
เดี๋ยวมันเขาก้างครับ
เขาว่าตัวนี้อย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาว่ามีสองตัว เขาก็บอก เขา แต่ว่าอยู่นี่เขา300กว่าปีเด้อ300 630 ปี
600
บอกอยู่ตรงนี้เลย
อายุเพิ่น
630 ปี
ปี
ยังกับปู
630 ปี
630 ปี อายุเพิ่น
สร้างอยู่นี่สร้างที่ตายกับคนตายร่วมเบิดได้73คน75คน
75คน
ทั้งสร้างทั้งคนเลย
ทั้งสร้างทั้งคน ทั้งสร้างทั้งคน75ร่วมกัน
นี่แหละเขาบอกว่า
อยู่นี่
630 ปี
630 ปี
ทั้งคนทั้งสร้าง 75
เขาไม่ได้บอกเลขเด้ เขาไม่ได้บอกเลขเด้เขาบอกว่าเขาอยู่นี่อายุซื่อๆแล้ว
อยู่ซื่อ 630 คน
630
30 ปี630 ปี
แต่ว่าอยู่นี่เป็นผู้สร้างนะกับคนพร้อมเนี่ย
นั่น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 
75เสีย
เจ้าลืมอะไรไหม
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้บอกเลขเด้เขาบอกซื่อ
อายุ630 ปี
ครับ
คนกับช้างรวมกันได้75
อายุ630
ๆคนนายลินเบิดเลยเอากลับบ้านมาได้ลินเบิดเลย
ปี จ้ำจ้ำ
ยายเบิดเลย
ผู้อาบน้ำ
<laughs>
กูเคลียร์1 2 3ให้เราที่เบิ่งหน่อยครับ
ตัวไหนตัวแรกตัวไหนตัว
ตัว แรกตัวหนึ่งตัวสองตัวสามเด้อ
อันนี้หนึ่งไม่ได้บอกเลขเด้
หนึ่ง บ่ได้บอกเลข
ครับ
หนึ่งอันนี้สอง
ครับ
อันนี้สาม
ครับเอาไว้ตรงกลางนะครับ
โอ้
มันกรอบๆ
ยวิ่นได้ปะเนี่ย
บินดิ นี่เอานี่เด้อชัดเด้อบัดนี้เด้อ
ได้
ชัดเจนเนาะ
โอ้เอามันงามๆเอาอันนี้หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสาม
บ่ได้บอกเลขเด้อ
ไม่ได้บอกเลข
บ่ได้บอกครับ เอา โอ้มดแดงกับกัด
บ่ได้บอกเด้อนี่เด้อเอาชัดเลย
ดีตัวเขาขนาดเขาเมาอยู่คนยังหายห้อง
เป็น
เมาแห้งบ่ครับ
งวดนี้เนาะ
เลี้ยงกินให้กินตั้งแต่เช้า
เอามารับพรบ่บัดนี้
เอา
นั่งลงค่ะทุกคนนั่งลง
ทุกคนนั่งลงครับ
รับพรรับศีลพรเอารางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอาหัวแล้วนะคะ
ตั้งนะโมสามจบ
ซื้อน้ำตระกูลอายุบ้านเลขที่ เอา ตะโจตะโจ จะรวยทันตามหาพุทธามหาพุทโธนะโมเศรษฐี ให้ตระกูลของกูก้าวขาซ้ายให้ตกบ่อเงินก้าวขาขวาให้ตกบ่อทองให้ตัวกูผู้เดียว จับน้ำเป็นเงินจับร่มเป็นทอง จับเสียผ้าใส่เป็นมหาเศรษฐีนะโมพุทธายะ สิบบ้านซาหาบ้านลือ ก็นั่งอยู่ทางหน้านั่งอยู่ต้นไม้นั่งอยู่หน้าบ้าน นินท่าเว้าพื้นกูจนจน เว้าเลี้ยงแม่กูนำว่ากูเป็นเศรษฐีสาธุสาธุพ่อนี่ผู้ขาสิรับเอาจากปากพวกมึง ปากคนไหนแล้วเด้อบัดนี้เด้อของเสีย เรื่องน้ำตาสิออกบัดนี้ แต่เรามีบุญนะสิได้พอกันดีของเสียแต่ว่าข้าพเจ้าสิขอกฐินต้นนึงแต่ว่าขอพุทธต้นเด้คนไหนให้ได้บ่ กฐินต้นนี้เฮ็ดให้พ่อกับแม่เฮา นั่งเสียเด้อเฮ็ดให้พ่อกับแม่เฮาท่านี้ล่ะนั่งเสียเฮ็ดกฐินให้พ่อแม่นั่งเสียแม่นบ่ล่ะ เนาะนี่แหละที่ขอ เนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญให้พระเนี่ยแค่บาทเดียว ร่วมหลายเป็น10 ล้านพุ่นน่ะ แม่นบ่ล่ะแต่ว่าพี่น้องเฮาหาคนเนี่ยร่วมกันก็แค่5-6 พันนึงได้ให้พ่อแม่แม่นบ่นั่นล่ะนี่คือกฐินให้พ่อแม่เด้อ ไปแล้วล่ะ สาธุพุทธังธัมมังพุทธัง
เว้นของใครเอาออกเลยจ้ะ
เฮ็ดได้3เที่ยเลย
เฮ็ดจังไดเนาะท่านผู้ชมเนาะจะได้สรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้เนาะ นะครับ
อันนี้ใบเดียวบ่
นะครับ ตัวเลขเนาะนะครับแอดเฮ็ดจังไดที่สรุปให้ได้เนาะนะครับ
ได้เบิดหมดนี่
เป็นอันว่าเดี๋ยวผมสิพิมพ์ใส่โทรศัพท์ให้ท่านได้แคปหน้าจอเนาะนะครับ มันฟ้าวๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝนก็สิตกอันนี้ ที่เฮ็ดแล้วเทื่อนึงแต่ว่าฝนไล่ นะครับ ก็เลยได้ย้ายหม่องดูนะครับ แต่ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นตัวใดนี่แอดก็บ่มั่นใจเด้
ใครเห็นเป็นตัวใดก็บอกกันแน่
เลี้ยงเลี้ยง
โอ้ยจะสุก
ให้ตามวนเดียว
บุรีบุรี
ครับผมกลับกันเลย
เมื่อกี้แต่สายตานี่เห็นเป็น1 15 12ไหม แต่ปู่พูดว่า75อันไหนมันไปไหนเหรอ
75ก็ได้15ก็ได้สองตัวนะ
สองตัว
มัน1ก็ได้5เอ้ย7ก็ได้ ตอนสองตัวนะ
เบิ่งนั่นนี่ก็ว่าตัวใด เดี๋ยวสมัครเข้าไปเรียกกันดูไป เราจะออกมาได้มันตกแห้งจังหน่อย
ไปจ้ะ
โอ้ผมในจานของผมเนี่ย
แล้วมีอะไรใส่ ผ้าอะไรใส่
เอาครับท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ มันท่านที่เห็นตรงกับผมเห็นบ่
แดง
นะครับนี่แดงแดงแดงอีหลีอีหลอนะครับแดงอีหลีอีหลอนะครับตามนี้บ่นะครับก็ระวัง6กับ9เนาะนะครับท่านผู้ชม6กับ9
โอ้ให้ผมแคปนั่นแน่กระสัน
แคปไปแคปไปเด้อเดี๋ยวสิว่าแอดบ่สรุปเลขให้
เอา
เอา
นี่บ่ ประมาณนี้เนาะ
บ่ได้เตรียมเครื่องมือหากินมา
เตรียมเครื่องมือหากินเลยประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ครับ
โอ้เลขสวยเนาะ
เลขสวยครับ
แคปหน้าจอไว้ครับผม
งวดแรกปู่ยมราชถามมาเทื่อแรกแม่นตู้หม่อง
แม่นตู้หม่อง
เกี่ยวกับกระดูกโบราณนี่นะ
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะก็เอาให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอนะครับ เอาอีกรอบหนึงก่อนที่ได้กลับบ้าน 063โอ้ยเด็ก นะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับได้กันทุกคนเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะได้กันทุกคนนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วน